ต้นกล้าพร้อมไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพากนรกแล้วนะฮะ
ไม่เคย MG เพราะไม่ได้ IC แต่แรก นะฮะ ผู้หญิงในชุดสีแดงในชุดแต่งงาน นามว่าลูกเป็ด ไปเจอกับผู้ชาย boxing ผมสีทองใส่แว่นจมูกแดง พร้อมใส่หมวกหมีน่ารักกุ้งกิ้ง และเขาสองคนได้มาพบรักกันที่โรงพยาบาลนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นได้เริ่มสักแขน ต่อไปมีรูปภาพวาดจากเด็กน้อยละกันนะครับ ลูกเป็ดและแบมเบีย สิ่งที่เกิดขึ้น เขาได้ทาเล็บสีแดงบนเครื่องบินนะครับ ไม่รู้อวดทำไม วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆมาก มีเมฆ ท้องฟ้าที่เขาพูดถึงอยู่ที่ท่าอากาศยานเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปฮั่นแน่ แม่สาวคนนี้เลี้ยงหมาไว้หนึ่งตัว นั่งอยู่บนเก้าอี้เกมเมอร์ สิ่งที่เกิดขึ้นใช้หมาในการหวีผม พร้อมกับ ผ้าม่านและแอร์ผ้าม่านนี่ใช้เป็นสีชมพู แต่เหมือนจะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ หวีหวี สิ่งที่เกิดขึ้นจากหมากลายเป็นแมว อ้อนเชียวนะมึง เหมือนไม่เคยได้ดอมดมกลิ่นผมอันแสนหวาน สิ่งที่เกิดขึ้นจมูกบานมาเชียร์ นะ
หมาตัวไหนดีอ๋อ โกกผมใหม่ซะงั้น มีแมสปิดปากสีดำพร้อมกับเสื้ออาดิดาสสีแดง แววตาของเขา มันช่าง <laughs> แม่สาวน้อย จริงๆเลย นะครับ ต่อไปมีการแลบลิ้นหนึ่งทีย้อนกลับไปดูได้หนึ่งทีดูดีๆกับการแลบลิ้นของเขาเนี่ย ดูอีกทีถ้าอยากเห็นลิ้นของเขา ลิ้นของเขาถึงจะสั้น แต่ผมว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาแลบหนึ่งทีสำหรับลิ้นของเขา ฮ่าถึงตาจะเบลอแต่เธอนั้นชัดเจน ฮั่นนะจบที่ TikTok ครับ